สวัสดีครับผมเชฟคิรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยครับมาพบกันในช่วงนี้แน่นอนผมมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้กับทางสมาชิกได้รับชมได้รับฟังกันเหมือนเดิมวันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากกันตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องราวครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปีนี้เป็นปีฉลูก็ขอให้ฉลุยทุกความตั้งใจของทางสมาชิกในช่องที่ได้ตั้งใจเอาไว้แล้วกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตครอบครัวและความสุขขอให้ฉลุยไปทั้งปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กับปีฉลูนะครับมาเข้าประเด็นแรกครับประเด็นนี้โอ้โหก็ต้องยอมรับว่า เอ เอฟ ซี ก็เอาภาพของธีราทรบุญมาทันนั้นขึ้นปกอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเพราะลูกยิงของธีราทรบุญมาทันนั้นนะครับติดโผอีกครั้งหนึ่งในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับแน่นอนว่าน้องอุ้มเองเนี่ยลูกยิงของเขาเคยติดโผมาแล้วนะครับกับการปั่นฟรีคิกสวยๆนะครับรวมถึงการเตะมุมเข้าก็เคยมีมาแล้วนะครับถูกยกย่องมากมายมาในฤดูกาลล่าสุดนี้เอาอีกแล้วนะครับน้องอุ้มเองก็ถือว่าเป็นนักเตะคนเดิมนะครับที่สามารถยิงได้ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและก็มีรายชื่อติดอยู่ในทำเนียบของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของธีราทรบุญมาทันแหละนะครับถือว่ากระหึ่มเอเชียอีกครั้งหนึ่งสำหรับธีราทรนะครับซึ่งทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยได้บอกว่าเปิดให้แฟนบอลนั้นร่วมโหวตประตูยอดเยี่ยมประจำปีนะครับของทาง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกโดยลูกยิงของธีราทรบุญมาทันนั้นนะครับแบ็กซ้ายของทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ยิงไกลซัดใส่นะครับสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในเกมรอบแบ่งกลุ่มในนาทีห้าติดโผเข้ามาด้วยนะครับด้วยลูกยิงดังกล่าวนั้นนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบหก เมื่อแบ็กซ้ายชาวไทยได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมก่อนแต่งขึ้นหน้าสองจังหวะนะครับและก็ซัดไกลเลยทีเดียวบอลนั้นพุ่งเข้าตาข่ายอย่างสวยงามนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้รักษาประตูอย่างซอนมิงกุลดีกรีไม่ธรรมดานะครับผู้รักษาประตูรายนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูในทีมชุดแชมป์ของเอเชียนะครับที่ทีมชาติเกาหลีนั้นสามารถคว้ามาได้นะครับซองมินกุลเองก็อยู่ในทีมชุดนั้นนะครับก็ได้แค่มองลูกยิงของธีราทรบุญมาทันที่ลอยเข้าไปนะครับเสียบใต้คานสามเหลี่ยม สุดครับจังหวะนั้นเองเล่นเอาผมเฮหนักมากนะครับตอนที่ผมไลฟ์สดดูอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งของธีราทรบุญมาทันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปลืมโหวตกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้าไปกดโหวตกันได้เลยให้นักเตะไทยของเรานั้นนะครับติดอยู่ในทำเนียบของเอเชียอยู่บ่อยๆมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับวงการฟุตบอลไทยนะครับนี่ถือว่าเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่กำลังสร้างชื่อให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับธีราทรบุญมาทันนะครับกับผลงานของเขาที่ผ่านๆมาก็ต้องยอมรับว่าล่าสุดนั้นการที่เขาเอง มีรายชื่อนะครับเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นของเอเชียนะครับถูกบันทึกด้วยสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับถือว่าการันตีคุณภาพของธีราทรบุญมาทันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาครั้งนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เอ เอฟ ซี จับชื่อของธีราทรนั้นไปอยู่ใน สิบ อันดับในการลุ้นเป็นลูกยิงยอดเยี่ยมนะครับและที่สำคัญเองครับทาง เอ เอฟ ซี ก็ไม่ได้พูดถึงแต่ธีราทรบุญมาทันนะครับเขายังได้พูดถึงสโมสรไทยอย่างสิงห์เชียงรายได้พูดถึงนักเตะของเราอย่างเอกนิษฐ์ปัญญานะครับได้พูดถึงชัยชนะของสิงห์เชียงรายได้พูดถึงความยอดเยี่ยมต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกขวบปีหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของทางสโมสรจากไทยนะครับและนักเตะไทยบนเวทีของ เอ เอฟ ซี Champions League แม้ว่าพวกเขาเองนะครับจะไม่บรรลุเป้าหมายที่ได้ตั้งใจเอาไว้แต่ในซีซั่นนี้นะครับหลายเหตุผลหลายเหตุการณ์สร้างความตราตรึงใจให้กับทางแฟนบอลไทยและแฟนบอลทั่วเอเชียนั่นคือ สาม โมเมนต์แห่งปีที่เราเลือกมา เอ เอฟ ซี เลือกมาเลยครับเขาบอกว่า โมเมนต์แรกเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญา เขาได้พูดถึงน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเรานะครับแข้งแห่งอนาคตของทีมชาติไทยยิงประตูใน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ จอมทัพจากสิงห์เชียงรายเขาบอกแบบนี้ครับประเดิมสกอร์แรกของตัวเองในเวทีของ เอ ซี แอล ได้สำเร็จหลังจากที่ยิงไปหนึ่งประตูช่วยให้ทีมนั้นตีเสมอปักกิ่งกัวอันได้สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานอกจากนี้ประตูดังกล่าวนั้นของเอกนิษฐ์ปัญญายังทำให้เขานั้นติดเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงได้ในศึกถ้วยชิงแชมป์ของเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับหนึ่งเดือนกับอีก สิบสาม วันสำหรับบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาก็ถูกยกขึ้นมาพูดถึงกันสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League เป็นโมเมนต์แรกโมเมนต์ที่สองคือชัยชนะนะครับครั้งประวัติศาสตร์ของสิงห์เชียงรายนะครับ อีกครั้งหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนบอลไทยผมขนลุก คือการได้เห็นสิงห์เชียงรายนะครับเก็บชัยชนะนัดแรกเป็นประวัติศาสตร์ของ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยการเอาชนะ เอฟ ซี โซล สองประตูต่อหนึ่งจากสองประตูของบิลโรชิมา ดาวยิงชาวบราซิลนะครับนี่คือโมเมนต์ที่สองนะครับโมเมนต์ที่สามนะครับเขาก็ได้พูดถึงน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันนั่นแหละนะครับเขาบอกว่านี่คือนักฟุตบอลที่ทำให้แฟนบอลไทยนั้นมีความสุขทั่วประเทศนอกจากนั้นยังพิสูจน์ให้แฟนบอลทั่วเอเชียได้เห็นว่าเขาคือของจริงโอ้โห ขนลุกอีกแล้ว เอ เอฟ ซี Champions League ครับได้ออกมาพูดถึงน้องอุ้มแบบนี้นะครับธีราทรบุญมาทันนะครับได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในศึก เอ ซี แอล ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ โดยเฉพาะการยิงประตูสุดสวยใส่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับในเกมรอบแบ่งกลุ่มซึ่งถือว่าประตูของเขานั้นนะครับกับทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีความสำคัญประตูดังกล่าวของธีราทรบุญมาทันนะครับนำมาซึ่งประวัติศาสตร์อย่างมากมายหลังจากที่ส่งบอลนั้นเข้าตาข่ายไปนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้ทั้งสามสโมสรในการค้าแข้ง และได้ไปเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือบุรีรัมย์เมืองทองแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับนักเตะคนแรกที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์กับสามสโมสรที่ค้าแข้งและได้ไปเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับบุรีรัมย์เมืองทองและ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสในการเล่นรอบน็อกเอาท์ไม่ธรรมดานี่คือผลงานของน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันเขาประทับใจนะครับแล้วก็หยิบสามโมเมนต์นี้ขึ้นมาของวงการฟุตบอลไทยของเรานะโอ้โหอ่านไปขนลุกไปภูมิใจไปสำหรับนักเตะไทยของเรานะครับก็อย่าลืมไปโหวตให้กับน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ เขาเปิดโหวตอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อให้น้องอุ้มนั้นนะครับได้เป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งของเอเชียของเรานะนะครับมีอยู่สิบอันดับตอนนี้นะครับเข้าไปโหวตกันได้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวแรกที่ผมหยิบยกมาบอกกล่าวกันกับทางสมาชิกในช่องถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีประเดิมปีนี้เลยทีเดียวนะครับเรื่องราวสุดท้ายครับก็ขอส่งท้ายด้วยข่าวดีข่าวนี้ครับข่าวคราวถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าทำให้หัวใจของแฟนบอลไทยพองโตอย่างแน่นอนกับเรื่องราวข่าวสารของศศลักษณ์ไหประโคนที่จะไปเล่นในศึกของเคลีกลีกสูงสุดของ เกาหลีใต้นะครับสโมสรที่ให้ความสนใจนั้นก็ถือว่าเป็นสโมสรใหญ่เป็นทีมระดับแชมป์ในศึกเคลีกอย่างชุนบุกฮุนไดมอเตอร์หลังจากที่สายข่าวนั้นนะครับได้บอกกล่าวมาว่าทางศศลักษณ์นั้น follow ติดตามสโมสรชุนบุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเงื่อนไขกำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาซึ่งตรงนี้เองก็ลือมากันขนาดนี้แล้วนะครับก็ขอย้อนไทม์ไลน์กับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่เขานั้นต้องการอยากจะได้นักเตะอาเซียนไปเล่นในศึกของเกาหลีใต้หรือว่าเคลีกกันนะครับตอนแรกๆเนี่ยเราทราบกันดีแหละผมก็เคยพูดก่อนหน้านั้นว่า สโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับมีข่าวพัวพันกับทางแบ็กซ้าย คือเขาจะได้แบ็กซ้ายนะครับจากทางฝั่งของอาเซียนไปใช้และสิ่งสำคัญมีข่าวพัวพันกับดวนวันเฮาก่อนนะครับก็เล่นเอาแฟนบอลของทางฝั่งเวียดนามนั้น ดีด้าอยู่พอสมควรนะครับแต่ด้วยอาการบาดเจ็บของดวนวันเฮาครับที่กำลังผ่าเข่าอยู่ตอนนี้รวมถึงฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนั้นนะครับไม่เข้าตา สโมสรใหญ่นะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเคยไปค้าแข้งในเฮโรวีนในลีกของยุโรปมาก็ตามและที่สำคัญเองแฟนบอลจากเกาหลีใต้นะครับต่างก็ตั้งกระทู้ถามเลยว่าคุณจะเอาดวนวันเฮามาจริงหรือทำไมคุณไม่เอานักเตะไทยอย่างธีราทรบุญมาทันซึ่งแฟนบอลก็เชียร์กันมากว่าอยากจะได้นักเตะคนนี้ไปร่วมทีมนะครับเพราะเขานั้นมีดีกรีไม่ธรรมดาและปัจจุบันนี้ค้าแข้งอยู่ที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอีกด้วยแต่นะครับ น้องอุ้มนั้นก็ออกมาประกาศสยบข่าวลืออย่างเป็นทางการด้วยโพสต์ที่เจ้าตัวโพสต์ออกมาตรงนั้นแหละครับที่ทำให้เกาหลีใต้นั้นเบนเข็มใหม่นะครับแล้วก็แฟนบอลเนี่ยเคยเสนอชื่อของ แบ็กซ้ายของทีมชาติไทยอีกหนึ่งรายอย่างเควิน ดีรมรัมนะครับนะครับผมก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไปนะครับนี่คือไทม์ไลน์นะที่ผมย้อนให้ดูซึ่งเขาก็เปรียบเทียบว่าถ้าคุณจะเอาวานเฮานะครับคุณเอาธีราทรบุญมาทันดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าตอนนี้เองเนี่ยสโมสรในเคลีกมีปัญหาในเรื่องของการเงินการขาดสภาพคล่องก็ให้ลดสเปคลงมานะครับนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือเควิน ดีรมรัมนี่คือแฟนบอลนะครับเขาจัดการเชียร์ให้หมดเลยนะครับและล่าสุดนี้นะครับมีข่าวพัวพันกับแบ็กซ้ายซึ่งมันชัดเจนมากขึ้นว่าศศลักษณ์ไหประโคนก็เป็นอีกนักเตะของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนที่ทำผลงาน ไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ ศศลักษณ์มีความคงเส้นคงวาในผลงานของเขา ในระดับสโมสรอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ถูกคาดหวังมาค่อนข้างนานแล้วว่าจะเป็นนักเตะรายต่อไปจะไปค้าแข้งในเจลีกในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นด้วยผลงานของศศลักษณ์นั้นมันโดดเด่นด้วยความเร็วนะครับการเติมเกมบุกได้ดีซึ่งน้องเองก็ทำได้ดีกับทางสโมสรบุรีรัมย์และทีมชาติอีกด้วยสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนนะครับในความรู้สึกผมเองผมมองว่าศศลักษณ์พร้อมแล้วในการที่จะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศนะครับเพราะว่าผลงานที่มันผ่านมามันการันตีผลงานของศศลักษณ์ได้อยู่พอสมควรและตำแหน่งของ วิงแบ็กทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยที่ชนบุกฮุนไดต้องการเนี่ยเขาไล่ตั้งแต่เวียดนามมาหาตัวหลักอย่างธีราทรมาหาเควินนะครับมาหาศศลักษณ์เนี่ยซึ่ง มันน่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งแล้วกันที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปว่าสโมสรบุรีรัมย์นั้นจะปล่อยตัวศศลักษณ์ไหประโคนหรือไม่เพราะ บุรีรัมย์เองนะครับในเลขสองนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัส ในเรื่องของแชมป์แล้วก็พื้นที่ในการไปเล่น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกถ้าการขาดหายไปของศศลักษณ์ไหประโคนมันก็อาจจะส่งผลกับทีมอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะตัวทดแทนอยู่ก็ตามนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะนะครับแต่สื่อในเนี่ยโพสต์หลักฐานให้ผมดูเลยนะว่าตรงนี้มันไปถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วนะครับก็รอทางสโมสรบุรีรัมย์ออกมายืนยันอีกทีแล้วกันนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดไปไกลมากกว่านี้นะนะครับนี่คือเรื่องราวสุดท้ายที่เป็นข่าวดีก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับที่เราจะเห็นนักเตะไทยของเราไปค้าแข้งที่ต่างประเทศเพิ่มที่สำคัญคือมันไม่ใช่เจลีก มันจะถูกส่งออกไปที่ เกาหลีใต้นะครับนั่นก็หมายถึงว่าตลาดของเรากำลังกระจายตัวออกไปนี่เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ